สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ในแบบฝึกเสริมทักษะภาษาอังกฤษเล่ม 2 นะคะ เอาเด็กๆเปิดไปหน้าที่ เด็กๆเปิดมาหน้าที่ 33 แล้วนักเรียนดูคำสั่งนะคะคำสั่งจงเขียนคำศัพท์ให้ตรงกับภาพนะคะนักเรียนดูภาพนะคะด้านซ้ายมือ แล้วก็ด้านขวามือเป็นช่องตารางสี่เหลี่ยม ให้เด็กเขียนคำศัพท์ลงไปนะคะภาพที่ 1 คือภาพอะไรคะ map แผนที่เด็กๆก็เขียนคำว่า map แผนที่เป็นพิมพ์เล็กนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ MAP map แผนที่ภาพที่ 2 bat ค้างคาว เด็กๆก็มาเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมต่อไป van รถตู้ เด็กก็เขียนคำว่า van รถตู้ แล้วก็ sun พระอาทิตย์เด็กๆก็สะกดคำและเขียนลงไปนะคะ เน็ตตาข่ายและเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมคำว่าเน็ตตาข่ายนะคะ pan กระทะ rat หนู bus รถบัสแฟนพัด เขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมที่เขากำหนดให้นะคะ cup ถ้วยกาแฟนะคะเด็กๆก็เขียนคำศัพท์ลงไปนะคะ เปิดไปหน้าที่ 34เมื่อเด็กๆเปิดหน้าที่ 34 แล้วเด็กๆดูคำสั่งนะคะ จงวาดภาพให้ตรงกับคำศัพท์จำนวนนะคะนักเรียนดูคำศัพท์จำนวน T W O two แปลว่าอะไรคะสองใช่ไหมคะ เด็กๆก็วาดรูปกี่รูปคะสองรูปอย่างเช่นตัวอย่างนะคะอย่างคุณครูวาดรูปส้มไปนะคะสองรูปนะคะต่อไป F O U R four แปลว่าอะไรคะสี่เด็กๆก็วาดภาพสี่ภาพนะคะ O N E one เท่าไหร่คะหนึ่งเด็กๆก็วาดภาพไปนะคะ T H R E E three ที่แปลว่าอะไรคะสามเด็กๆก็วาดภาพสามภาพนะคะF I V E five แปลว่าอะไรคะห้าเด็กๆก็วาดภาพห้าภาพนะคะต่อไป S E V E N seven seven มีค่าเป็นเท่าไหร่คะเจ็ดเด็กๆก็วาดภาพเจ็ดนะคะN I N E nine เก้า ภาพกี่รูปคะ 9 รูปนะคะ TEN 10 10 เด็กๆก็วาดภาพ 10 ภาพนะคะต่อไป EIGHT 8 ภาพ 8 ภาพนะคะ อย่าลืมวาดให้สวยงามนะคะ พร้อมระบายสีด้วยนะคะวันนี้คุณครูสอนเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาอ่านคำศัพท์กันเหมือนเดิมนะคะ เริ่มเลยค่ะ King พระราชา KING King พระราชา Ring แหวน RING Ring แหวน Wing ปีกนก WING Wing ปีกนก ตัวต่อไปนะคะ Sink อ่างล้างจาน SINK Sink อ่างล้างจาน ตัวต่อไปค่ะ Egg ไข่ EGG egg ไข่อ้าวหน้าต่อไปนะคะ ค่ะ หน้านี้ก็มี 5 คำเหมือนเดิมนะคะเด็กๆ Pin เข็มหมุด PIN pin เข็มหมุด Pig หมู PIG pig หมู Wig ผมปลอม WIG wig ผมปลอม ตัวต่อไปค่ะ Hill ภูเขา HILL hill ภูเขา ตัวสุดท้ายนะคะ Sink อ่างล้างจาน SINK sink อ่างล้างจาน ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ เด็กๆ ฝึกอ่านให้คล่องนะคะ สวัสดีค่ะ